มาครับ มาแนะนำกันต่อ จากที่ค้างไว้คลิปที่แล้วนะครับ โทรศัพท์มันตัดไปก่อน เนี่ยเครื่องเราปกติแล้วถ้าอยู่ในโหมด standby ถ้าเราปิดหน้าจอก็จะไม่มีตัวเลขอะไรเลยแบบนี้ครับ เรากดปุ่มนี้ปุ่มเดียว ปึ้ง มันจะเปิดหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเราต้องการปิดหน้าจอนะครับ เราก็จะกดปุ่มสองปุ่มนี้พร้อมกัน สักครู่หนึ่ง มันก็จะขึ้นคำว่า off แล้วมันก็จะดับไป จะเปิด อ่า กดอีกครั้ง อ่า นี่ครับ เนี่ย แล้วตั้งค่าอื่นๆล่ะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าเวลากันก่อนนะครับ ตั้งค่าเวลา ตั้งค่าเวลา ตั้งยังไง อ่ะ เนี่ยอยู่หน้านี้นะครับ เรากด เรากดปุ่มเซตเนี่ยครับ กดครั้งหนึ่ง รูปนาฬิกากระพริบ พอรูปนาฬิกากระพริบปุ๊บ เราก็กดปุ่มตัวเซตเนี่ยครับ ค้างไว้ พอกดค้างไว้นี่ก็คือเป็นการตั้งค่าวินาทีนะครับ พอตั้งค่าวินาทีเรา เราก็กดอย่างเงี้ยครับ กดหนึ่งครั้งมันก็จะวิ่งไปแบบนี้ อ่า เราจะตั้งเท่าไหร่เราก็ตั้งไปนะครับ ตั้งตามเวลามือถือก็จะค่อนข้างตรงนะครับ ถ้าเรากดค้างมันก็จะวิ่ง พอใกล้ๆเราก็ อ่า นี่ ห้าสิบ นะครับ ถ้าเราจะตั้งชั่วโมงตั้งยังไง เรากดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งมันก็จะกระพริบตรงนี้ ก็เหมือนเดิมครับ กด กดไปเรื่อยๆ อ่ะ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็จะตั้งไปที่ สิบห้า เหมือนเดิมนะครับ นี่ไปตั้งให้ดูนะครับ นี่คือการตั้งเวลา อ่า นี่เสร็จแล้วครับ เราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวมันก็จะหยุดการตั้งค่าของมันเอง อ่า แล้วอันต่อไป อันต่อไปเมื่อกี้ที่คลิปมันจะค้างๆเอาไว้เนี่ยครับ นี่คือการตั้ง ตั้งสำหรับใช้กับเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับ มันจะขึ้น หนึ่ง พี หนึ่ง อาร์ แต่ถ้าสำหรับเราจะไปตั้งกับเครื่องยนต์อื่นๆ มันตั้งยังไง เดี๋ยวผมเปิดคู่มือสักครู่ครับ อ่า นี่นะครับ พอมาถึงหน้านี้ปุ๊บ เรากดปุ่มที่ปุ่มเซต พอกดปุ่มเซต เรากดปุ่มเซตอีกครั้งหนึ่ง มันจะกระพริบด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วเราคราวนี้เรากดปุ่มเซตค้างไว้ มันจะให้เราตั้งค่าที่ตัวด้านหลังนะครับ คราวนี้เราก็จะกดได้ละ เนี่ยครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามชนิดของเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีว่า แต่ละค่าตรงนี้มันใช้กับเครื่องยนต์แบบไหนบ้างนะครับ แต่สำหรับเครื่อง scooter เราที่ใช้เครื่องสองจังหวะนะครับ ให้เราตั้งไว้ที่ หนึ่ง พี หนึ่ง อาร์ แบบนี้นะครับ ก็จะใช้ได้ตามปกติ <coughs> เราหยุดการตั้งค่าตรงไหนเราก็ กดเซตหรือว่าปล่อยไว้สักครู่มันก็จะกลับมาหน้าจอปกติอย่างเงี้ยครับ อันนี้ตั้งค่าเบื้องต้นก็ มีเท่านี้ครับ อ๋อ มีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ คือตรง คือตรงคำว่านี่นะครับ ดูตรงนี้นะครับ เนี่ย อาร์ พี เอ็ม ตรงนี้เอาไว้ตั้งอะไร ตรงนี้เอาไว้ตั้งค่า ค่าสูงสุดที่เราอยากจะให้มันเตือน สมมติว่าเราอยากให้มัน ให้มันเตือนตอนที่รอบเครื่องเราไปที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เราตั้งยังไง ดูตามนี้นะครับ กดที่เมนูไป จนให้มันขึ้นคำว่า อาร์ พี เอ็ม นะครับ เสร็จแล้วเรากดเซต เสร็จแล้วเรากดเซตค้างไว้ ปึ๊บ อ่า มันจะขึ้นตัวหนังสือกระพริบ คราวนี้เราอยาก อันนี้ อันนี้คือการปิดนะครับ แล้วคราวนี้เราอยากให้รอบมันขึ้น ขึ้นไปเท่าไหร่ แล้วให้มันเตือน อ่า สมมติว่าเราตั้งไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แล้วคราวนี้เวลา เราขับรถไปครับ ถ้าว่ารอบเครื่องมันขึ้นไป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย มันจะจะมีตัวหนังสือกระพริบที่หน้าจอ เอาไว้เตือนว่า เอ้ย ตอนนี้รอบเครื่องเรามันไปถึงที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม นะ ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ ค่านี้ก็ยังคงอยู่แบบนี้ ถ้าเราจะรีเซ็ตกับค่าเดิม เรากดเซตหนึ่งครั้งนะครับ มาตรงหน้าจอ อาร์ พี เอ็ม แล้วก็กดค้าง กดค้างเพื่อตั้งค่า เนี่ยครับ เราอยากได้เท่าไหร่เราก็ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวผมตั้งไว้เป็นที่ค่าเดิมนะครับ ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ เรากดค้างตัวเลขมันจะวิ่งไปนะครับ อ่า นี่ครับ เสร็จแล้ว <coughs> คราวนี้เราอยากรู้ว่า รอบเครื่องนะ ที่เวลาเราวิ่งวิ่งไปเรา เราไม่สาม ไม่สามารถแบบว่ามองได้ตลอดเวลาเนาะ เรา เราจะรู้ได้ยังไงว่า รอบสูงสุดณเวลานั้นมันเท่าไหร่ ก็จะดูได้จากตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงคำว่า max อาร์ พี เอ็ม ตรงนี้มันจะขึ้น มันจะขึ้น อาร์ พี เอ็ม สูงสุด ล่าสุดที่เราทำได้ครับ สมมติว่าครั้งนี้เราทำได้สูงสุดที่ เก้าพัน อาร์ พี เอ็ม แล้วครั้งต่อไปเราทำได้สูงกว่า เราทำไปได้สูงกว่า เก้าพัน อาร์ พี เอ็ม หนึ่งหมื่น อาร์ พี เอ็ม มันก็จะโชว์รอบสูงสุดของครั้งล่าสุดนะครับ ส่วนการรีเซ็ตกับค่าเดิมตรงนี้สมมติว่ามันขึ้น มันขึ้น มันขึ้น เก้าพัน หรือ หมื่นหนึ่งก็ได้นะครับ เรากดเซตไปหนึ่งครั้ง แล้วตัวหนังสือ Max อาร์ พี เอ็ม จะกระพริบอย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้เรากดค้าง เนี่ยครับ แล้วพอเรากดค้างมันจะขึ้นศูนย์ เนี่ยคือการเป็นรีเซ็ตศูนย์ละ ครั้งต่อไปเราก็เวลาเราไปวิ่งเราก็มากดดูตรงนี้ครับ ตรง Max อาร์ พี เอ็ม มันจะขึ้น อาร์ พี เอ็ม สูงสุดล่าสุดที่เราใช้ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวฟังก์ชันอื่นๆ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะถ่ายคลิปมาแนะนำอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวขอไปศึกษาวิธีใช้ก่อน ถ้าชอบช่องลุงป้อมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ